ถ้าหากความรักมันมาถึงตัวเนี่ย คุณไม่สามารถโกหกตัวเองได้
อาหลี่เอ้ย เชื่อแม่พูดหน่อยเถอะนะ ครอบครัวเราน่ะ ไม่ได้สร้างขึ้นมาแค่วันเดียว แกกับอาเพ่ยสองคนช่วยกันสร้างสมขึ้นมาร่วมยี่สิบปี
ผมขอโทษ
ฉันก็นึกอยู่แต่แรกแล้วล่ะ เราสองคนต้องเลิกกันแน่ เมื่อก่อนฉันน่ะพูดไม่ได้เต็มปาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ฉันนึกว่าเป็นเรื่องของเราแค่สองคน แต่ตอนนี้สามแล้วนะคะ เมื่อกี้ฉันไปพบหมอมา หมอบอกว่าฉันตั้งท้องแล้ว
คุณกำลังจะมีลูกเหรอ
ช่างเถอะ นึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเถอะ ฉันพูดจบแล้ว คุณทิ้งกุญแจแล้วก็ไปได้
วางใจเถอะนะ ผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี ผมจะไม่ทิ้งคุณ ผมรู้คุณทำไง
คุณรู้ควรทำยังไงเหรอ ฉันคอยคุณตลอดทั้งคืนน่ะ ฉันยังไม่รู้ว่าฉันควรทำยังไงเลย ปัญหานี้เกิดขึ้นแล้ว คุณรู้หรือว่าควรทำยังไง
ชอเรน ชอเรน เอาเพ่ย เอาเพ่ย เอาเพ่ย
อืม
เอาเพ่ย
ทำไมต้องตะโกนด้วย ฮะ
คุณหายไปไหนมา
ก็ทำอาหารเช้าในครัวสิ
เช้าอย่างนี้ใช่เหรอ
อืมฉันทำอย่างนี้ทุกวันคุณเพิ่งจะรู้เหรอคะ เอ้ยนี่ ถามสิว่าเช้านี้ฉันจะทำอะไรให้คุณทาน ก็ขนมไชเท้าของโปรดของคุณไง แล้วก็มีข้าวต้มถั่วอีกด้วยนะ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วล่ะค่ะ คุณก็ไปล้างหน้าก่อนเถอะนะ นะ โอ้ยจริงสิ เมื่อกี้คุณไปไหนมา ตื่นขึ้นมาไม่เห็นคุณเลยอ่ะ
เออผม ผม ผมออกไปข้างนอกมาจ้ะ
คุณมีเรื่องกลุ้มใจเหรอ มีอะไรเหรอคะ บริษัทมีปัญหา ร้ายแรงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
คุณแม่ครับ
เอ้าตื่นขึ้นมาทำไมแต่เช้าล่ะลูก
แม่ครับ ผมฉี่ลาดอีกแล้ว
อืมตายแล้วโตแล้วนะลูก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่จะซักให้นะจ๊ะไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ฮะฮะ
มามามาเข้ามาจ้ะ มาล้างซะก่อน
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กๆอย่ายุ่งเลยลูก มีหน้าที่อะไรก็ทำไปเถอะ
โอ้ย
จะถอนใจไปทำไม คนเราจะดีใจหรือไม่เนี่ยมันเพราะตัวของตัวเอง มันอยู่ที่แกจะเลือกอย่างไหนด้วย
เอ้ยเรื่องง่ายติดเดียวเขาจะจับแกนะสิ รู้ได้ไงว่าลูกในท้องเป็นของแกจริงมะ
แกพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงวะ หรือถามไม่หวังโดนตบ
นี่ท่านอยากให้นายโดนซะบ้าง โดนเขาตบอ่ะแกจะได้รู้สึกผิดเขาได้ตัดเยื่อใยกับแกด้วย แกยอมเจ็บครั้งเดียวเจ็บครั้งเดียวทุกอย่างมันก็เรียบร้อยแล้วอะฮะ
มันก็จริง แต่จะให้เขาอุ้มท้องคนเดียว เขากำพร้าพ่อแม่แค่นี้ก็น่าสงสารพอแล้วนะ หากฉันทิ้งขว้างเขากับลูก ฉันก็ใจดำเกินไปแล้ว
แกคงไม่ได้ innocent นะ นี่ไม่ใช่ศตวรรษที่หกสิบอ่ะแกจะได้รับผิดชอบไปทุกอย่างได้ สิ่งที่แกต้องสังวรก็คือว่าเขาเป็นดาราตุ๊กตาทองอนาคตเขาสดใสไม่ใช่น้อยมีเรื่องจะยอมท้องให้เสียอนาคตอ่ะ
อืมนายไม่รู้นิสัยเขาสิ เขาอาจจะฆ่าตัวตายถึงขนาดนั้นก็ได้นะ
ไม่จริงละมั้งนายได้ว่านายมีความสำคัญอย่างนั้น กลัวเขาจะฆ่าตัวตายนี่ นายเคยกลัวเมียนายไหมฮะหากเขารู้เรื่องนี้เขาจะทำยังไงบ้างอาจจะตายทั้งครอบครัวได้อะ
ฮะ
ฉันไม่ได้หลอกเล่นอะเมียนายเป็นหรือไม่ไม่รู้นะแต่ว่าเมียของฉันน่ะทำแน่ แต่นายอย่าลืมอะเมียแกกับเมียฉันเป็นเพื่อนกันหากเมียฉันสอนมวยหน่อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนอ่ะ
เฮ้ย
จะแฮปนะพูดถึงก็เนี่ย ฮัลโหล อ๋อดาหลิง <laughs> ว่าไงจ๊ะผมก็นั่งดื่มเบียร์กับอาหลีไง ผู้หญิงอ่ะไม่มี จีจ้าจีจ้าไม่มีผู้หญิงนี่มีที่ไหนหรือไม่มีไม่มีเราไม่สนไม่ต้องห่วงหรอกไม่เชื่อมาดูนะนะเออ
ฮัลโหล อาซอเหรอครับ อ๋อไม่มีแล้วครับอาซอ ครับครับรอเดี๋ยวนะฮะ
อาจ๋าจ้าทุนหัวเอาเถอะนาเนี่ยเอางี้นะเดี๋ยวจะกลับบ้านเลยจะซื้อของไปให้ทานด้วยดีไหมจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> กินข้าวเปล่าแต่กินของดี <laughs> เด้อ เออนี่อาลี จะบอกอะไรให้นะ เมียของฉันเขาทำอย่างเงี้ยฉันยังทนได้ รู้ไหมเพราะอะไรฮะ คำเดียวเท่านั้นแหละเมียเก่าเมียแก่ไม่ควรรังแกหากนายรังแกเขานอนข้างถนนแน่